สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่นุ่นพาทัวร์บ้านสวยนะคะ เป็นบ้านมือสองสภาพนางฟ้ามากค่ะ ใครที่มองหาบ้านกว้าง มีสนาม มีพื้นที่ มีบริเวณ มีเพื่อนบ้านดี มีความปลอดภัย แล้วก็อยู่ในเมืองด้วยนะคะทุกคน บ้านหลังนี้ตอบโจทย์สุดๆนะคะ ที่หมู่บ้านบุราสิรินะคะ เป็นโครงการในเครือของแสนสิรินะคะ ใครที่รู้จักโครงการของแสนสิริเนี่ยบอกเลยว่ารับประกันคุณภาพความพึงพอใจนะคะ คุณภาพดีนะคะ ความปลอดภัยสูงมากๆ รอปภ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ นี่นะคะ ตัวบ้านทั้งหมด หกสิบเจ็ดจุดห้า ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าตารางเมตรเลยค่ะทุกคนนะคะ ทั้งหมด สอง ชั้น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ หนึ่ง ห้องโถง ห้องรับแขก ห้องครัว แล้วก็มีห้องทานข้าวด้วยนะคะ เป็นบ้านพร้อมอยู่เลยค่ะทุกคน ใครที่แบบว่า อยากจะหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ แถมเฟอร์นิเจอร์ full เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลย แถมแอร์ทั้งหลังเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็เหมาะกับคนที่มีครอบครัวอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ หรือครอบครัวเล็กก็ได้นะคะ สะดวกสบายทั้งหมดนะคะ ใครที่มีลูกนะคะ เรียนอยู่ในมอนะคะ ก็ดีมอภาคก็ดีนะคะ หรืออยากจะเข้าใกล้เซ็นทรัลนะคะ ก็เดินทางสะดวกสบายมากนะคะ ริมบึงหนองโคตรบรรยากาศดีมากๆนะคะ เดี๋ยวแม่นุ่นจะพาขึ้นไปทัวร์ชั้นสองนะคะ นี่มีทั้งหมด สาม ห้องนอนนะคะ ห้องนอนเนี่ยกว้างขวางนะคะ แล้วก็ใช้วัสดุดีนะคะของ เอส ซี จี ด้วยนะคะ ทุกคนรับประกันคุณภาพจริงๆนะคะ สภาพใหม่กิ๊กมากนะคะ มีแอร์ทุกห้องนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นห้องเล็กนะคะ เราสามารถให้ลูกๆนะคะ อยู่ในห้องเล็กแบบนี้ได้นะคะเฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งตู้เสื้อผ้าเตียงนะคะ โต๊ะ ที่นอนนะคะ ทั้งหมดนะคะ ก็คือยกให้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่มีการกั้นนะคะ กระจกนะคะสำหรับการอาบน้ำนะคะ อย่างดีเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นสัดส่วนดีมากๆนะคะ สะอาดนะคะ สะดวกนะคะ แล้วก็ปลอดภัยสุดๆเนี่ย ยกให้โครงการนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ มีสวนสาธารณะ มีฟิตเนสนะคะ มีสระว่ายน้ำ คุณอยู่แบบพักผ่อนนะคะ ในสถานที่แห่งนี้ได้เลย ไม่ต้องออกไปไหนก็ได้นะคะนะเป็นโครงการที่ดีมากนะคะ ส่วนกลางดีมากๆนะคะ แล้วแถมพิเศษนะคะ เจ้าของบ้านแถมให้เลยกล้องวงจรปิดจ้านะคะ แล้วก็เสียค่าส่วนกลางให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ปีหน้าคือไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลางอยู่ฟรีเลยจ้ะ ใครที่สนใจติดต่อ ซี เอส Property ได้เลย